หลุดว่อนเน็ต ภาพเมียยูทูบเบอร์แนบชิดสามีชาวบ้าน โป๊ะแตกจังๆ ทำเอาเหล่าขาเผือกตาดำกันหมด เผือกกันข้ามวันข้ามคืน เผือกแบบไม่หลับไม่นอน ทำเอาแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์ทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังจากเพจดัง ตลาดล่างอัปเกรด ออกมาแฉเรื่องเมียยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มียอดซับกว่า 10 ล้าน แถมแต่งงานกันไปแล้ว และมีพฤติกรรมที่ไปแอบแซบกับสามีชาวบ้านจนเมียหลวงเขาจับได้ ทั้งนี้ในค่ำคืนวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาในคลับ-เฮาส์ก็ร้อนระอุกันสุดๆเลยล่ะค่ะ เมื่อมีประเด็นว่าเมียหลวงได้มีการเข้าไปพูดคุย นอกจากจะมีพิธีกรคนดัง หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยมาร่วมฟังแล้ว ยังมีคู่กรณีสาวเมียยูทูบเบอร์และญาติสนิทเข้ามาฟังด้วยเช่นกัน โดยชาวเน็ตจับประเด็นและสรุปได้ดังนี้ ยังไม่จบโลกออนไลน์ตามเผือกขุดจนได้เจอรูปหลักฐานเด็ดทั้งภาพแม่สื่อแม่ชักในครั้งนี้ และยังเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังสวมกอดกันแนบชิด และมีการเปรียบเทียบแล้วโป๊ะแตกเต็มๆตา